ช่วยบอกฉันได้ไหมว่าสนามบินไปทางไหน
Can you tell me which way to the airport?
โว้ แปลภาษาได้แบบนี้เลยทุกคน อันนี้คือหูฟังที่ต้องบอกเลยว่าดีมากๆ มันสามารถแปลภาษาได้ แล้วก็มีแอป AI เนี่ยเยอะแยะมากเลยนะครับผม เนี่ยตัวแอปเขาก็จะมีฟังก์ชันแบบเยอะมากนะฮะ จะมีโหมด AI คือเราสามารถคุยกับ AI ได้นะครับผม โหมดแปลภาษานะครับ เป็นแบบจุก ซึ่งตัวซิลิโคนเนี่ยใครที่ชอบหูฟังที่ ตัดเสียงรบกวน ผมแนะนำแบบซิลิโคนนะแบบนี้นะครับผมดีมากนะครับผมแล้วก็เวลาที่จะกดหยุดเพลง เลื่อนเพลง เพิ่มเสียงลดเสียงจะกดตรงนี้นะครับ เพื่อนๆสังเกตตรงนี้นะมันจะเป็นแบบ เหลี่ยมๆวาวๆตรงนี้นะ ไม่ใช่ตรงนี้นะ ต้องดูให้ดีตรงนี้ปุ๊บแล้วเวลาใส่ไปแบบมันแน่นหูมาก แล้วก็ที่อยากจะให้ดูคือ ตัวนี้ใช้ต่อเนื่องประมาณ 4 ชั่วโมงนะครับ ตัวที่ แท่นชาร์จเขาเนี่ยเล็กมาก ดูดิ มันพกใส่กระเป๋าได้สบายมากเห็นปะเปิดมาแล้วก็ชาร์จเป็นแม่เหล็กนะครับผม ใครอยากได้ปักตะกร้าแล้วไปจิ้มกันได้เลยครับ